ออกมาแล้วเอวิตจงจงไม่เอาปรตวให้เดี๋ยวพ่อเปิดอีกฮะแพ่อเปิดมาแม่เมเองเจ็บเจ็บน่ารับขาแม่จ็บแม่เิดเองแม่เิดเอง น้อยเหอะไม่กินไก่เลยไม่กินไก่หน่อยลูกบอกกินอะไรกินไก่ไก่อะไรแล้วแองก็หองกลัวไปไหนไปนะอยู่ตรงกู